แม่จำชื่อเล่นตัวเองไม่ได้ แม่จำได้แค่ตัวเองชื่อนางบุญรอด ตอนแรกตกใจทีมงานใหญ่เลย แต่ว่าพอได้คุยที่มาที่ไปกันแล้ว แกก็สบายใจที่จะได้คุยกับทีมงานแล้วล่ะ ตอนเนี้ย แกมาอยู่ แกจากระยองมาชลบุรี จากชลบุรีส่งตัวมาที่นี่เนาะ คุณแม่อยู่ในสถานคุ้มครองเนี่ย นานมากๆแล้วปะนานตั้งแต่
นานนานนาน
นานจนกระทั่ง ส่งออกไปทำมาหากินอยู่ข้างนอก แล้วก็ เหมือนมีปัญหาอีกก็กลับเข้ามาอยู่ข้างในนี้อีกนะ แต่พอถามไปถามมาเนี่ย ปรากฏว่า เจ้าเมย์เนี่ย ไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณแม่ว่ะ แต่ว่าเป็นลูกบุญธรรม ที่ เอาลูกของ พี่ชายสามี
แต่เขาบอกว่าเขากับสุรัตน์ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันเขาพูดอย่างเงี้ยตอนที่พี่ถามมาเออใช่ไหมเหมือนคนรู้จักกันทำงานโรงมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่ ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนคิดไม่ซื่อ
เออ <chuckles> นั่นแหละ
ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนไอ้คิดไม่ซื่อนะก็นั่นแหละเป็นพี่ชายของเพื่อนที่รู้จักกันว่างั้นเถอะนะก็เอามายกให้
มายก